ผู้สูงวัยหรือว่าผู้เกษียณอายุจะมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกก็คือเกษียณตามเลขอายุที่หน่วยงานหรือองค์กรนั้นกำหนดนะคะ ก็จะมีบางองค์กรก็เป็น 55 บางองค์กรก็ 60 แล้วก็เกษียณอีกแบบหนึ่งก็คือเกษียณด้วยสุขภาพ ความหมายก็คือไม่สามารถทำงานอะไรได้มากมายแล้ว ซึ่งถ้าโดยค่าเฉลี่ยคนไทยก็อายุ 80 เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเลข 80 กับเลข 55 และ 60 มาเจอกันเนี่ยจะเห็นว่า จำนวนปีที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะผู้ที่กำลังเข้าสู่สูงวัยหรือสูงวัยแล้วเนี่ยยังมีศักยภาพในการใช้ชีวิตแล้วก็ทำอะไรได้เนี่ยมันมีตั้ง 20-25 ปี เพราะฉะนั้น จะมีกิจกรรมการเกษตรอะไรที่มาช่วยให้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มอายุเนี้ย ยังสามารถใช้ศักยภาพของตัวเองได้ โครงการนี้นะคะเป็นโครงการวิจัยจากโครงการ CBR ในขอบเขตการวิจัยที่เป็นการวิจัยเชิงพื้นที่เพื่อพัฒนาจากฐานรากขึ้นไปค่ะ แล้วก็ได้รับทุนสนับสนุนจากวช.จึงได้พัฒนาโครงการนี้ขึ้นมานะคะ โดยเริ่มที่เกษตรกรที่กำลังเข้าสู่วัยสูงวัย ผักกุ้ยช่ายเหมาะกับผู้สูงวัยยังไง พอเราได้คลุกคลีกับผักชนิดนี้จริงๆแล้วจะเห็นว่าวงรอบการผลิตของเขาเนี่ยค่ะมันมีความประหยัดหลายเรื่อง เรื่องแรกก็คือประหยัดแรงงาน ผู้เฒ่าคนเดียวสามารถทำได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายๆกิจกรรมในแปลงผลิตของเขาเนี่ยจ้าง เพราะฉะนั้นเตรียมดินเบื้องต้นอะไรพวกนี้จ้างไม่ได้ต่างไปจากเดิม แต่ว่าเพราะว่ากุ้ยช่ายเนี่ยลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้หลายปี การดูแลรักษาไม่ซับซ้อนเท่าผักชนิดอื่น ผักชนิดอื่นเนี่ยผักใบใดๆเนี่ย40-50 วัน แล้วแต่ก็ต้องเก็บเกี่ยว ปลูกแล้วก็ต้องเก็บเกี่ยว แล้วก็ต้องเริ่มรอบใหม่ แต่กุ้ยช่ายเนี่ยรอบใหม่ของเขาคือแค่บำรุงรักษา ถ้ายังไม่อยากตัดก็ไม่ต้องตัด แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือได้สำรวจตลาดแล้ว มันมีธุรกิจในสกลนครที่ใช้ผักชนิดนี้ทั้งแบบมีหน้าร้านและไม่มีหน้าร้าน ในปริมาณและกำลังของผู้เฒ่าที่ทำได้เนี่ยมันมีสินค้าพอจะตอบโจทย์ให้กับหลายๆธุรกิจที่เป็นอาหารแปรรูปที่ต้องใช้กุ้ยช่าย แต่มันไม่มีผักชนิดนี้ให้ใช้ ก็เลยเลือกกุ้ยช่าย
ดินที่เราปลูกผักมันจะมีดินทั้งหมดอยู่ 4 แบบนะครับ ดินลูกรังเป็นดินที่มีเม็ดรังเล็กๆกลมเล็กแทรกอยู่ในเนื้อดิน แล้วก็มีดินเหนียวแทรกอยู่นิดหนึ่งข้อดีของมันเนี่ยหน้าฝนเนี่ยเราจะปลูกพืชได้ดี ข้อเสียของมันคือหน้าแล้งเนี่ยมันจะคายน้ำเยอะ เราต้องมีการจัดการในการปลูก โดยการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในเนื้อดิน แล้วก็หาวัสดุคลุมเพื่อให้คายน้ำได้น้อยทรายโคกลักษณะเป็นเม็ดที่หยาบกว่า แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่าการอุ้มน้ำน้อยมาก ในการปลูกก็ต้องเพิ่มอินทรีย์วัตถุเข้าไปปริมาณที่น้อยกว่า ดินลูกรัง แล้วก็ปลูกก็ไม่ต้องใช้วัสดุในการคุมทรายพื้นราบ อินทรีย์วัตถุเนี่ยก็จะน้อยกว่าทรายโคก การจัดการก็คล้ายๆทรายโคก เพิ่มอินทรีย์วัตถุเข้าไป ต้องยกแปลงขึ้นเลยนะครับทรายพื้นราบเพื่อที่จะให้อากาศมันโปร่งมันจะคายน้ำออกดีกว่า เพราะว่าทรายพื้นราบในการเก็บน้ำมันจะมาก พืชที่เราปลูกเนี่ยมันเป็นเชื้อราเยอะ ถ้าเรายกแปลงขึ้นมาเนี่ยมันจะแก้ปัญหาได้ดีครับ ดินเหนียวข้อดีของมันคือมีเศษใบไม้ แล้วก็ตะกอนที่มันทับถมนานๆมีเยอะกว่านะครับแล้วก็ใส่อินทรีย์วัตถุเข้าไป แล้วก็ทำการปลูก หาวัสดุคุมหน้าดินด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยหน้าแล้งพวกนี้มันจะคายน้ำเร็ว ทำให้ดินมันแห้งแล้วเราจะพรวนดินไม่ได้ นะครับ เราต้องเอาวัสดุมาคุมหน้าดินไว้ แล้วก็ทำการปลูกถึงจะดีนะครับ ก่อนปลูกก็คือเตรียมดินให้ดีคือเตรียมดินประมาณ 15 วันถึง 1 เดือนนะครับ ถ้าหมักแล้วก็ 15 วันก็ได้ หรือถ้าไม่หมักก็ 1 เดือนขึ้นไปจะดีที่สุด เราเอาอินทรีย์วัตถุเข้าไปใส่เพื่อให้มันเกิดความชื้น พอคลุกเสร็จแล้วก็เราเตรียมหัวพันธุ์อายุต้อง 1 ปีขึ้นไปนะครับถึงจะดีพอขุดมาก็ทำการตัดแต่งรากว่ามันยาวเกินไปไหมว่าหรือว่ามันสั้นเกินไปไหมแล้วก็ดูนะใบก็ตัดออกประมาณส่วนหนึ่งเหลือไว้2ส่วนใบ แบ่งกอเป็นต้นเนาะแล้วก็ทำการปลูกครับ การปลูกลงหลุมเนี่ยประมาณสัก 2 นิ้วครับปลูก1ครั้งเนี่ยถ้าเกิดต้นพันธุ์อุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับใช้เวลาประมาณ 2 เดือนก็เก็บได้แล้วครั้งแรกนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ตัดทุก 1 เดือนมันจะพอดีปลูกครั้งเดียวเนี่ยอยู่ได้ยาวถึง 3 ปีถึง 4 ปี ถ้าจัดการดีก็ถึง 5 ปีเลยครับ การทำกุ้ยช่ายเขียวให้เป็นขาวเนี่ยอายุต้อง 1 ปีนะครับให้ผักเราเจริญเติบโตทางด้านต้นแล้วก็หัวกำรุงให้สมบูรณ์ก่อน ถึงทำการครอบ อายุมันได้เนาะ1 ปีแล้วเรารู้ว่ากอมันใหญ่แล้วต้นอุดมสมบูรณ์แล้ว1 ปีผมก็จะเริ่มแล้วตัดแล้วตัดก็คือให้ห่างจากดินขึ้นมาประมาณสักเซนหนึ่งเอาครอบมาครอบเลยครับการครอบทำจากเขียวให้เป็นขาวนี่ใช้เวลาประมาณ9 ถึง 10 วันนี่กำลังดีครับแล้วตัดครั้งหนึ่งเราต้องพักให้มันเป็นเขียวได้ประมาณ 2-3 รอบนะครับถึงจะมาครอบขาวอีกทีหนึ่งไม่งั้นต้นผักเราจะโทรมแล้วทำให้ผักเราตายได้
กุ้ยช่ายเนี่ยเป็นผักฤทธิ์ร้อนตามที่รายงานวิจัยมีเผยแพร่ไว้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบำรุงระบบเลือดบำรุงกำหนัดแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มีวิตามินเคที่ช่วยจัดการเรื่องคนที่เลือดหยุดไหลช้าแล้วก็มีวิตามินซีมีเบต้าแคโรทีนที่เป็นตัวช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วก็เป็นผักที่มีแคลอรี่ต่ำแต่มีไฟเบอร์สูง พูดง่ายๆก็คือผักกุ้ยช่ายเนี่ยเป็นผักที่ประหยัดทั้งเรื่องการลงทุนเพื่อการปลูกประหยัดทั้งเรื่องเกี่ยวกับการดูแลรักษาแล้วก็การเก็บเกี่ยวเพราะฉะนั้นผู้สูงวัยเนี่ยทำได้สามารถใช้ท่าทางปกติในการนั่งทำจึงไม่ได้เป็นอันตรายต่อการขยับเขยื้อนร่างกายผลผลิตจากกุ้ยช่ายอีกชนิดหนึ่งก็คือผักกุ้ยช่ายขาวกุ้ยช่ายขาวก็คือกุ้ยช่ายเขียวที่ไม่ได้โดนแสงแดดแล้วก็มันเป็นชนิดผลิตภัณฑ์ที่เป็นโอกาสเพราะว่ามีราคาจำหน่ายสูงกว่ากุ้ยช่ายเขียวเนื่องจากว่ามันไม่ได้ทำง่ายเหมือนกุ้ยช่ายเขียวราคาของมันก็เลยแพงไม่ใช่แค่รสชาติของมันที่แตกต่าง ดังนั้นผักกุ้ยช่ายจึงเป็นผักที่ถูกเลือกเพื่อมาช่วยเติมเต็มให้กับผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยสูงอายุ ไม่ใช่เพียงแค่ เป็นรายได้ที่มาทดแทนในส่วนที่เขาไม่สามารถทำได้แล้ว แต่ว่ามันทำให้เขาได้มีกิจกรรมที่เขารู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยยังมีคุณค่า ยังสามารถร่วมดูแลครอบครัวด้วยเงินที่เขาหาได้ด้วยแรงกำลังของตัวเอง แล้วเขายังสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน ขับเคลื่อนสังคมนี้ได้ด้วยแรงผู้เฒ่านี่แหละค่ะ